หายแล้วไอ้นั่นไปกับเขาตัวหนึ่ง ไอ้สุพรรณเข้ากลุ่มเข้าไป นี่สุพรรณอยู่กลุ่มนี้แน่เลยเนี่ย สุพรรณมาเร็ว สุพรรณมาเร็ว สุพรรณมา สุพรรณมาลูกมา เร็วเร็วมึงบินผิดฝูงแล้วนั่นไม่ใช่บ้านเรา ไปไหนแล้ววะ สุพรรณมาเร็ว ไอ้เหี้ยนกกูจะลงได้ไหมเนี่ย พอนกผมจะลงแม่งโวยวาย โคตรแสบอ่ะนกผมจะลงมันโวยวายไม่ให้ลง มาเร็วสุพรรณมาไปแล้วมาไปแล้วกระตัวไปแล้ว มาเร็วมาเร็ว มาลูกมา